กราบสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับ MaDeS Channel เช่นเคย วันนี้อยู่กับเกม Sword of Convallaria นะครับ วันนี้ MaDeS จะมา guideline ในส่วนของด่านอาวุธ3 Level 70 นะครับ ก็คือ stage 11 นั่นเองว่า MaDeS ใช้ทีมอะไรผ่านนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะผ่านนะครับ จากไกด์ MaDeS เนี่ยถ้าใครไม่ผ่านก็สามารถหลังไมค์มาสอบถามกันได้นะครับ MaDeS พร้อมช่วยเลยใน Discord เต็มที่นะครับ มาอยู่กันที่หน้าตัวละครแล้วนะครับ ตัวละครที่ผมใช้อ่ะจะมีทั้งหมด 5 ตัวเนาะก็คือจะมีกอเรียแองเจิลกิมสันฟอลคอนเบอริลแล้วก็อีกตัวก็จะเป็นในส่วนของอาบิสนะครับที่ผมใช้ 5 ตัว มาดูกันที่ตัวแรกนะครับกอเรียถ้าใครไม่มี 5 ดาว ผมว่า 3 ดาวผ่านได้ครับ ผมลอง test อีก ID 3 ดาวก็ผ่านได้เช่นกันนะ ส่วนหอกที่ใช้นะครับ double side อยู่แล้วนะครับของเขาอันนี้ดีมากเลย ก็ออฟก็จะใส่ Engraving ก็จะเป็นใส่เป็นแดงน้ำเงินนะครับ ค่าที่หาก็จะเป็น PATK Max HP นะครับ จะเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเลขดิบก็ได้ แล้วก็หา MDEF นะครับ ส่วนเสื้อเนี่ยผมแนะนำชิ้นนี้นะใครมีชิ้นนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับ ค่าที่หาก็เป็น PATK MDEF แล้วก็ HP ได้หมดเลยนะ ถ้าคุณจะผ่านอันนี้นะครับ ต่อมาทาโร่ก็ใส่เป็น Redemption ครับใส่ชิ้นนี้นะ เอาไว้ล้าง buff อีกฝ่าย Dispel buff นะ อันนี้ก็เยี่ยมเลยหา ถ้าติดออฟล่างอันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ค่าที่หาก็จะเป็น PATK นะครับ แล้วก็ MDEF ได้เลย แต่ผมไม่มีนะครับ ก็เลยต้องใส่อย่างนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าที่ใส่อย่างนี้เพราะจะเอาออฟที่ 4 ด้วยนะ ส่วนสกิลที่ใช้นะครับ สกิลตีธรรมดาก็จะเป็นสกิลแลนสกิลนี้นะ แล้วก็กัน damage จากด้านหน้านะครับ 30%ลด ATK 10% นะครับ ในระยะ 2 ช่อง อันนี้เราไปยืนแช่บอสไง แล้วก็ปาฮอครับ แล้วก็ buff นะ อันนี้ทำให้เรายืนได้นะ buff ของกอเรียนะครับ ATK กับได้ ATK ด้วย แล้วก็ได้ buff Damage Reduction ขั้น 2 ด้วยนะครับ ลด damage ได้เยอะเลยซอส Full Moon เราก็ได้ใช้นะครับดันนี้ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆกอเรียนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัว damage เบอริลนะครับ เบอริลผม 4 ดาว แต่จริงๆก็กี่ดาวก็ผ่านครับ damage เขาก็แรงอยู่แล้วนะครับ จริงๆ 3 ดาวก็ผ่านแล้วนะคาถาที่ผมใช้นะครับจะเป็นคาถาจริงๆเป็นคาถาอะไรก็ได้ขอแค่คุณมี stack เยอะๆนะครับดาวเยอะๆทำ damage ได้ก็จบเร็วครับ ส่วนค่าที่หาก็จะเป็น MATK ได้เลยนะอันเนี้ยส่วนออฟเนี่ยผมแนะนำดีสุดจะเป็นฟ้าไอ้น้ำเงินแดงฟ้านะครับแดงฟ้าแต่ว่าผมไม่มีแดงฟ้าไงผมก็เลยต้องใช้อันนี้ไปก่อนนะครับขอโทษด้วยในส่วนของอาวุธป้องกันเนี่ยผมแนะนำของที่ใช้ instant ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้บูมจำไว้เราต้องใช้บูมนะครับ คุณสามารถใส่เป็นชิ้นนี้นะครับ ขวดยาได้เลยถ้าใครมีนะครับลูกแก้วอันนี้ หรือคุณจะใส่ instant ชิ้นอื่นก็ได้ขอให้มี instant ส่วนออฟต้องหาเป็นสีฟ้านะครับ แต่ผมไม่มีก็เลยต้องใส่เป็นสีส้มไปก่อนนะ ก็จะเป็นหา MATK ได้เลยนะครับ ส่วนเหรียญตาเนี่ยผมแนะนำ Devil นะครับ Devil ค่าที่หา MATK MDEF นะสองค่านี้นะ Devil แล้วก็ติดออฟสีก็ถือว่าสวยครับ จะได้ stack เร็วๆขึ้นนะ ส่วน MATK ที่หาผมว่าสัก 3,000 ขึ้นไปเนี่ยก็ผ่านได้แล้วครับ สกิลตีธรรมดาครับสกิลนี้ แล้วก็สกิล Reaction นะครับ แล้วก็สกิลหลักใน main รอบนี้ก็คือบูมกับชูชูชูนะครับ แล้วก็เอา NRG Restore นะครับ ตรงนี้มาช่วยรีพลังงานได้สำหรับน้องเบอร์ริลนะครับ ตัวต่อมาที่ผมใช้คือ Angel นะครับ Angel ผมใช้สกิลประมาณนี้นะ อันนี้ตีธรรมดาจะใส่เป็นลบ buff หรือจะใส่เป็นเพิ่ม heal ก็ได้นะครับ heal แรงขึ้นได้หมดเลย ส่วน Reaction ครับใส่ Protection of Light นะครับลด damage ได้ดีเลย อันนี้คือขาดไม่ได้นะครับ MDef Command แล้วก็ Light of Healing ครับเราใช้สกิลนี้ ต่อมาเราใช้สกิลนี้ในเรื่องของ regen พลังงานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเขาลด damage ได้อีก ต้องใช้สกิลนี้เราไม่ต้องใช้ heal เดี่ยวเลยครับนี้ใช้ heal หมู่อย่างเดียวได้เลยเพราะพลังงานเราพอนะครับแล้วก็เราก็จะใช้ Urgent Order นะของที่ใช้นะครับก็จะเป็น Qubit ได้เลยนะครับ ค่าที่หาก็เป็น MDef กับ MATK Max HP ได้หมดเลยนะครับ ก็ใส่เป็นสีฟ้า ส่วนของป้องกันเนี่ย ถ้าใครมีของของโคโค่นะครับ ก็สามารถใส่ชิ้นนี้ก็คือเราจะเอา Max HP นะ Max HP เลย แล้วค่าที่หาก็เป็น Max HP เปอร์เซ็นต์ MDef ได้หมดเลย แล้วเอาเนี้ยให้ใส่เป็นสีเขียวนะครับ มันจะลด damage เวท 15%ทำให้ยืนได้ครับ รอบนี้ Angel ยืนได้ครับ ถ้าคุณใส่ของประมาณนี้นะครับ ส่วนเหรียญตาใส่เป็น Mercy ครับเราจะได้ฮิวแรงขึ้น ส่วนค่าที่4ต้องติดมาก็ดีครับฮิวแรง ค่าที่หาเป็น MDef MATK Max HP ได้เลยนะครับ ใส่เป็น Mercy อันนี้ฮิวจะได้แรงขึ้นก็จะเป็นน้อง Angel นะครับ ต่อมาเป็นกิมสันฟอลคอนครับกิมสันฟอลคอนจะเห็นว่า RK ผมก็ไม่ถึง 12 นะATK 3,000 แค่นี้ก็สามารถสู้ได้นะครับ ก็ใส่เป็นมีโคได้เลย ค่าที่หาก็เป็น PATK ครับ Engraving ใส่เป็นแดงฟ้านะผมนั่นชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลย มันจะช่วยให้เราแบบดูดเลือดได้ด้วยนะครับ ได้ damage เพิ่มอีก ส่วนหมวกเนี่ยของป้องกันเนี่ยผมแนะนำเป็นหมวกแฟนซีแล้วกันนะครับ มันได้ MDef ด้วยนะ เราจะได้ยืนได้ครับ ค่าที่หาก็เป็น PATK MDef นะ ส่วนเลนต้าใส่เป็น Devil ครับ ช่อง4ติด off ด้วยก็ดี ค่าที่หาเป็น PATK MDef HP ได้เลย สกิลผมใช้สกิลตีธรรมดา Powerful Attack นะครับ แล้วผมก็ใช้สกิลนี้นะแล้วก็สกิลตีหลัง 3 ทีนะครับแล้วก็สกิลนี้นะ ถ้าตีหลังมีโอกาสคีแล้วก็สกิลนี้ครับที่ผมใช้นะ ประมาณนี้นะสำหรับกิมสันฟอลคอนครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย Abyss นะครับ Abyss ผมเล่นเป็น damage ด้วยนะ stat ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนคาถาผมใช้เป็นคาถา HP ครับคาถาดวงดาวชิ้นนี้ได้เลย ค่าที่หาก็จะเป็น MATK นะครับ ส่วนของป้องกันผมแนะนำชิ้นเดียวครับ rejection นะครับ หน้ากาก rejection หรือหน้ากากลด damage เวทนะครับ ใส่ค่านี้ได้ ส่วนค่าที่หาเนี่ย ผมแนะนำว่าหาเป็น MDef กับ MATK นะครับ อันนี้ผมหาไม่ได้ผมก็เลยต้องใส่ไปก่อน แต่แค่นี้เขาก็ยืนได้แล้วครับ ส่วน off ที่หาก็จะเป็นใส่ engraving ก็ใส่เป็นแดงฟ้านะครับ ส่วนเลนต้าเนี่ยคุณสามารถหา The Devil ได้เลยช่อง4เนี่ยให้มันมี stack ด้วยก็สวยครับ แล้วที่เหลือก็หาเป็น MATK ได้เลยนะหรือจะ MDef ก็ได้ครับ สกิลที่ใช้นะครับก็จะมีใบ passive สกิลนี้นะแล้วก็ protection of darkness แล้วก็แจก debuff ให้ศัตรูเรื่อยๆครับสกิลนี้สกิลนี้ใช้บ่อย อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ครับติดมาเฉยๆ แล้วก็ NRG Restore ถ้าคุณมีสกิลนะครับ คุณมีสกิลนี้ ถ้าคุณมีสกิลนี้นะครับ ที่ว่าเมื่อจบ turn จะ random debuff ด้วยให้อีกฝ่ายนะครับในระยะ คุณสามารถใช้สกิลนี้แทน skill NRG พลังงานได้เลยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเม็ดฟ้าก็เลยต้องใช้ skill ซ้ายไปก่อนแต่ถ้าอยากจะเล่นง่ายกว่าเดิมต้อง skill ขวาครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่ใช้เล่น เดี๋ยวเราไปดู talent กันเลย อยู่กันที่หน้า talent แล้วนะครับ talent เนี่ยหลักๆ คือในรอบนี้เราใช้สีฟ้าใช่ไหมสีม่วงแล้วก็ธาตุแสงเยอะใช่ไหมก็คือ Watcher ครับเดี๋ยวผมให้ดูทีละจุดก่อนแล้วกัน ก็คือ Watcher นะครับ ในดันรอบนี้เราที่เราจะใช้หลักๆเลยก็คือ Urgent Order นะครับ ผมแนะนำว่าคุณสามารถอัพเป็นเลเวล3อันนี้ได้เลย เพราะพลังงาน 2 หน่วยมันจะทำให้ Angel เราฮิวทันนะครับ ผมแนะนำแล้วก็ War Horn ผมแนะนำให้ทำเป็นเลเวล5เลยนะครับสำหรับดันนี้ต้องเลเวล5นะครับ จะได้ช่วยคุณได้เยอะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือธงแต่ธงนึงเขาไม่ได้ใช้หรอกครับส่วนมากก็จะใช้ War Horn กับ Urgent Order มากกว่า stat นะครับที่ให้เน้นเลยก็คือตรงนี้นะครับก็เป็นพลังป้องกันเวทนะหลักๆ อันนี้คือ stat ของผมนะครับ ผมจะเน้นพลังป้องกันเวทด้วย แล้วก็มี HP นะครับ แล้วก็โจมกายภาพนิดหน่อยนะ แต่อย่างน้อยถ้าเรามีอันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าเรามี buff นะครับ มากกว่า 2 นะครับ เราก็จะได้ damage แรงขึ้นนั่นเอง คุณอัพไว้สัก 1 สัก 2 ก็ได้ครับ skill นี้ แล้วคุณก็ไปอัพพลังป้องกันที่เป็นเวทนะครับ คุณจะได้ยืนได้นะอันนี้ก็จะเป็น Watcher นะครับ ส่วน Destroyer นะครับ เราไม่ได้ใช้ tactic อะไรตรงนี้เลยนะ เราจะใช้พวกค่า stat มากกว่า ก็คือให้คุณหาที่เป็น MDef นะครับ เขาจะได้ยืนได้นั่นเอง ส่วนอันเนี้ยอัพไว้สัก 1 ก็พอนะครับแล้วตรงนี้ก็มาอัพอันนี้ให้เต็มนะขึ้นเต็ม 5 นะครับ ถ้าอีกฝ่ายโดนมี debuff เราก็จะทำ damage แรงขึ้น 20%นะครับ แล้วก็เน้นไปทาง MATK ได้เลยนะครับ เน้นไปทาง MTK ได้เลย ตรงนี้ก็เป็น MDef กับ HP นิดหน่อยนะ แต่ talent ก็ต้องอัพเต็มนะครับ ข้างบนเนี่ยอัพให้เต็มนะ ส่วน Seeker นะครับ Seeker รอบนี้ผมก็เน้นไปทาง MDef เพราะว่ากิมสันเราก็ต้องยืนได้นะครับ เน้นทาง MDef ด้วย ส่วนการตีนะครับก็จริงๆอ่ะทุกคนอ่ะทำ PATK ให้มาสุดแค่ช่องเส้นนี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องถึงกับเส้นนี้ก็ได้ damage เราพอนะ แต่อันเนี้ยต้องทำครับ เพราะว่ามันได้ crit damage ด้วย แล้วก็ได้ Ignore Def 15% นะครับ สามารถเต็ม 5 ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น stack ของ Seeker ผม stack Seeker นะ และอันนี้ก็เป็น stack Destroyer นะครับ ผมให้ดูไว้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้า AP กันเลยดีกว่า P นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมผ่านด่านอาวุธ3เวล70 ยังไงนะครับ ก็คือใช้เวลา 14 turn นะครับในการจบ แต่ว่าทุกท่านน่าจะจบ 15 16 turn ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป play ดูเลย มาถึงกอเรียนะครับ ยกธงขึ้นมาก่อน ตอนนี้ครับผมต้องเดินมานะครับ แล้วเดินมาให้ทางอาบีเนี่ยแปะนะครับ แปะ debuff ไปนะครับอย่างน้อยก็ลด ATK อีกฝ่าย ก็คือที่เป็นบอสได้นะครับ กอเรียอันเนี้ยที่ผมปาหอกเพราะว่า เราจะได้เคลียร์ ในส่วนของ ตัวลูกน้องได้เร็วขึ้นนะครับ เราไม่ต้องใช้ในส่วนของAct Again เลยนะครับ Tactic อะเราใส่ War Horn ได้เลยนะรอบนี้ก็คือเราใส่ Urgent Order War Horn นะครับ แล้วก็ธง Sword of Convallaria นะครับ นี่ก็ผมก็ใช้ Angel Heal ครับ อบิดก็แจก buff ไปเรื่อยๆครับอบิดเรานี่ทำเป็นตัว damage แล้วก็แจก buff นะ เห็นไหมครับที่ผมปาหอกเนี่ยกอเลียก็จะได้เดินเข้ามาปาดนะครับซอสมูนอีกนั่นเอง ไปเก็บลูกน้องที่เหลือก็ได้ Devil ครับแล้วก็เล่นสบาย เบอร์ริลชูชูชูใส่ตัวซ้ายครับ แองเจิลอันนี้มาเราก็ตีธรรมดานะครับแล้วก็จะมีสะเก็ดระเบิดนิดหน่อยนะต้มไปเลยนะ ก็แจก debuff ครับ จริงอยู่ที่กอเรียผม5ดาวอาจจะตีแรงแต่ว่าจริงๆอะ3ดาวมันผ่านได้ครับ ตอนผมเล่นจบ44 turn เนี่ยมันจบตั้งแต่ตอน action แรกๆเลยครับยังไม่ถึง action กอเรียด้วยซ้ำ นะครับ อันนี้ก็บูมไปนะ เรา ใช้ Light of Healing บ่อยๆครับเพราะว่าในส่วนของ Angel เนี่ยเขาแจก debuff ด้วยนะ อันนี้เราก็ดึงพลังงานก็คือ Urgent Order ใส่ Beryl แล้วเราก็ใช้บูมอีกรอบครับ กิมสันเคลียร์ลูกน้องนะ ไม่ต้องกังวลว่าจะยืนไม่ได้นะครับหนึ่งเลยคือเรามีกอเรีย2เราแจก debuff นะครับใช้อบิแจก debuff 3เราได้ buff จาก Angel ด้วยนะครับตอนเราฮิวแต่เนี่ยเรามี buff จากกอเรีย ทำให้เรายืนได้เพราะมี damage reduction ขั้น2เนี่ยครับ แต่ถ้าคนอื่นยืนไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องยืนนะเอาบางตัวถอยออกไปได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องเล่นแบบระวังระวังนิดนึงนะUrgent Order ให้กับ Angel นะครับเดี๋ยวเราจะฮิวมาอีกรอบ กอเรียปาหอกนะครับทำไมเราถึงปาหอกตรงนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะมีลูกน้องเกิดตรงนั้นแล้วเราเดินไปปาดอะลูกน้องมันก็ตายได้เลยนะครับผมเผื่อเอาไว้เผื่อ damage ไม่พอก็เลยต้องปาหอกนะครับ เพราะเราต้องใช้ skill ปาดด้วยนะ เบอร์ริลก็ชูชูชูไป ยิ่ง Devil เรา stack เยอะนะครับเราก็จะยืนได้พอถึง stack เต็มอ่ะโอ้ยเรายืนสบายกว่านี้เยอะครับ จังหวะนี้ผมใช้ War Horn นะครับแล้วผมก็ตี เบอร์ริลก็ชูชูชูใส่ตัวข้างล่าง อันนี้ก็ heal ครับเลือดเราต้องเต็มนะ อันนี้ผม Urgent Order Angel อีกรอบนะเพราะว่าผมต้อง heal กิมสันไม่งั้นกิมสันตายครับ อันนี้เราก็ปาด เนี่ยครับที่ผมใช้ step นี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ ที่กิมสันต้องใส่ดูดเลือดเห็นไหมเวลาตีเขาจะได้ดูดเลือดด้วยครับเพราะอย่างเขาต้องเดินไปตีลูกน้องนะ จะให้แองเจิลเดินไปฮิวตลอดก็คงไม่ใช่นะครับ แจก debuff ไป อันนี้เราเอาธงมานะครับ แล้วเราก็ buff เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะยิงเลเซอร์5อันลงมานะ ปั๊ม เดี๋ยวเดินมาขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวที่เกิดข้างบนด้วยอันนี้เราก็บูมได้เลย ใครไม่มีพลังงานพอบูมก็สามารถใช้เป็นชูชูชูได้นะ จะเห็นไหมเวลาบูมเหมือนเขามีติดไฟหน่อยๆนะเห็นปะเหมือนมีติดไฟด้วยครับ อย่างน้อยได้ damage จากเผาไหม้นะ มันจะเกิดข้างบนอย่างเงี้ยครับ เราก็ไปเก็บ สามารถใช้ skill ที่ฟัน3ทีของกิมสันได้เลยนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เน้นเอาตายอย่างเดียวครับเราเน้นเอาดูดเลือดด้วยนะ อบิดนี่คือยืนชิวเลยนะครับแจก debuff รัวๆ กิมสันมาเก็บลูกน้อง ผมว่าคิดว่า stack Devil เราน่าจะเต็มแล้วนะอันนี้ก็วอลฮอนครับ เกาะแตกได้เลย ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ใช่เกาะแตกดิชูชูชูมันยิงแล้วแบบ ignore แจก debuff ไปครับ กอเรียตี อันนี้ผมตี3ทีครับเพื่อเอาดูดเลือดด้วยนะ เบอร์ริวชูชูชู เนี่ยหลังๆเราเริ่มยืนได้ครับแรกๆอาจจะยืนไม่ได้แต่หลังๆเราเริ่มยืนได้ครับ อันนี้ก็เอาธงมาแล้วก็จะ buff นะครับ เดี๋ยวดู damage ตอนโดนเลเซอร์5อันครับเนี่ยเห็นไหมพอ Devil เรามากขึ้นเรามี buff กอดีเรายืนได้ครับ ถ้าใครยืนไม่ได้ก็ เดี๋ยวหลังไมค์มาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมช่วย อันนี้ก็ชูชูชูไป จะเห็นว่าพลังงานของ Angel อ่ะ มันแทบจะทันตลอดเลยนะครับถ้าไม่ทันเราก็ใช้ Urgent Order ได้นะ ปาหอกไปเหมือนเดิมครับเล่น step เดิมเลย เหมือน loop ก่อนหน้านี้นะ เนี่ยครับ ตอนนี้ คืออาบิดเขาใส่ที่เป็นหน้ากาก rejection ใช่ไหมแล้วแบบ stack Devil หลังๆมาเต็มอ่ะ คือโดนยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย อันนี้ก็จบบอสเลยแต่ถ้าใครไม่จบนะครับให้ไปเคลียร์ลูกน้องนะเคลียร์ลูกน้องก่อนเคลียร์ลูกน้องเสร็จปุ๊บก็ค่อยไปตีบอสนะถ้าใครจบ turn 14ไม่ได้นะครับ โอเคก็จะจบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปแนะนำด่านอาวุธ3เวล70นะครับ stage 11คือถ้าใครยังไม่ผ่านนะครับหรือกอเรียใครยังไม่5ดาว3ดาวแล้วไม่ผ่านเนี่ยก็เดี๋ยวหลังไมค์มาถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมช่วยแต่ถ้าใครผ่านก็ยินดีด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยให้คุณผ่านด่านอาวุธ3เวล70ไปได้นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับ MaDeS Channel นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม MaDeS จะมีสาระอะไรรออยู่ไว้เจอกันนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.